โอเคค่ะ ต่อไป ถ้าเราเรียน ออร์แกเนลต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาเรียนเรื่องต่อไปก็คือ การติดต่อสื่อสารระหว่างเซลล์เพราะเมื่อกี้เราเรียนเซลล์เซลล์หนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างในเซลล์เซลล์หนึ่งมีอะไรทำหน้าที่อะไร ทีนี้เราจะเรียนเรื่องที่ใหญ่ขึ้นก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเซลล์หลายๆเซลล์ นี่คือนิวเคลียสเนาะ เนี่ยเรามีเซลล์หลายเซลล์ เราจะติดต่อสื่อสารกันยังไงเนาะ ทีนี้ การติดต่อสื่อสารระหว่างเซลล์เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกัน ก็คือการรับสัญญาณ มาก่อน หลังจากนั้นเราก็ต้องส่งสัญญาณ ไปหาหน่วยตอบสนองว่าเราต้องการให้ตอบสนองยังไงใช่ไหมแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตอบสนองนั่นเอง นะ แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาเริ่มศึกษาเรื่องนี้ได้ยังไง คือเขาเริ่มตรงที่ เขารู้ว่ายีสต์อะ มันจับคู่กับเพศตรงข้ามได้ถูกเสมอเลยทั้งที่มันก็พูดไม่ได้ใช่ไหมว่าฉันเป็นผู้ชายนะเธอเป็นผู้หญิงนี่อย่างนี้มันก็พูดไม่ได้ แต่เขาดันรู้ว่ามันจับคู่ กับเพศตรงข้ามถูก นะ แล้วมันจับคู่ถูกได้ยังไง คือเขามารู้ในภายหลังว่ามัน มีการหลั่งสาร ออกมาให้เพศตรงข้ามรู้ว่าเนี่ยฉันเป็นอย่างนี้นะอะไรแบบนี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาในเรื่องนี้ นี่ต่อมาเขาก็รู้ว่าเซลล์ที่อยู่ใกล้กันเนี่ย เซลล์ที่อยู่ใกล้กันหรือว่าอยู่ติดกันอย่างเงี้ยนะก็จะมีสิ่งที่เราเรียกว่า gap junction gap junction เนี่ยก็จะเป็นช่องขนาดเล็ก นะที่เชื่อมระหว่าง เยื่อหุ้มเซลล์2อันเข้าด้วยกันนี่ในรูปนี้ก็คือสีส้มๆฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็เป็น cell membrane ของเซลล์ด้านซ้ายเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็น cell membrane ของเซลล์ด้านขวาสีฟ้าตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นช่องว่างระหว่างเซลล์2เซลล์ แล้วเราก็จะเห็นว่าเนี่ยมีช่องตรงนี้เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นโปรตีน ที่แทรกอยู่ระหว่างเยื่อหุ้มเซลล์ ถ้าเกิดว่ามันมาตรงกันพอดีเลยอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่ามันมีช่องว่าง ที่เชื่อม2เซลล์เข้าด้วยกันแบบนี้ นี่ นะ จากการเชื่อมกันแล้วจะทำให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้าง มันเชื่อมกันมันก็จะทำให้ สารโมเลกุลเล็ก ผ่านเข้าออกได้ ก็คือ สมมุติว่าออกจากเซลล์นี้ก็คือไปเข้าเซลล์นี้อย่างนี้ใช่ไหมก็คือ ส่งไปส่งมาได้ นะ สารโมเลกุลเล็กเนี่ยก็เป็นอย่างเช่นไอออน หรือว่ากรดอะมิโน น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว โมโนแซคคาไรด์ เล็กๆอย่างเงี้ยก็จะเข้าได้ นะ ทีนี้นอกจากที่เซลล์ใกล้กันจะมี gap junction แล้วเนี่ยเขาก็ยังพบบางเซลล์อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คืออย่างเช่นยีสต์ใช่ไหมที่มี ตัวรับ ที่เยื่อหุ้มเซลล์ ก็คือเป็นแบบว่าเป็น receptor แล้วก็มีสารมาจับใช่ไหมสมมุตินี่เป็นเซลล์ และนี่คือ receptor ของมัน receptor สมมติว่ามันก็มีสารมาจับได้แบบนี้ เราก็จะรู้แล้วว่ามันก็จะส่งสัญญาณต่อไปว่าจะให้ทำอะไรอะไรแบบนี้ ก็คือการติดต่อกันของเซลล์ที่อยู่ใกล้ แต่ว่าเซลล์ที่อยู่ไกลกันน่ะ มันไม่ได้มีเยื่อหุ้มเซลล์ติดกันที่จะมามี gap junction ได้ใช่ไหม เซลล์ที่อยู่ไกลกันเนี่ย เขาจะมี2ระบบก็คือระบบประสาทแล้วก็ระบบของต่อมไร้ท่อเนาะ หรือเราเรียกว่าฮอร์โมน มาดูฮอร์โมนกันก่อนฮอร์โมนเนี่ย สร้างมาจากต่อมไร้ท่อ ต่อมไร้ท่อในร่างกายเราก็จะมีอยู่หลายที่เลยอย่างเช่นต่อมใต้สมองตับอ่อนอะไรแบบนี้ มันก็จะสร้างฮอร์โมน และทีนี้พอสร้างจากต่อมไร้ท่อแล้วมันจะส่งไปตามกระแสเลือด จนไปถึงอวัยวะเป้าหมาย แล้วมันก็จะสั่งให้อวัยวะเป้าหมายทำงานเนาะ ต่อไป เป็นระบบประสาท ระบบประสาทเนี่ย ก็จะมี เป็นเซลล์ประสาทเนาะ อย่างเช่นเวลาเราเหยียบเศษแก้ว นะอันนี้สมมติอันนี้เป็นสมองอันนี้เป็นไขสันหลังใช่ไหมอันนี้เป็นเท้าเราเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอันนี้เป็นมือ สมมติว่าเราเหยียบเศษแก้วตรงนี้นี่มีแก้วตกอยู่ แล้วเราก็เหยียบเศษแก้ว แล้วทีเนี้ยเรา จะชักขาออก อย่างรวดเร็วทันทีเลยทันทีที่เหยียบแล้วเจ็บเราก็จะพึบออกเลยใช่ไหม อันนี้ก็คือตัวอย่างของระบบประสาทเพราะว่า เซลล์รับความรู้สึกตรงเนี้ย เนี่ยมันก็ต้องรับมาก่อนว่าเนี่ยฉันเหยียบเศษแก้วอยู่ แต่ส่วนที่จะสั่งให้เรา ดึงขาออกอ่ะมันจะอยู่ในสมองแล้วก็ไขสันหลัง เข้าใจใช่ไหมนี่คือส่วนที่รู้ว่าเราเหยียบนี่คือสิ่งที่ทำให้เรา ดึงขาออกทีนี้มันอยู่ไกลกันมันก็ต้องมีการติดต่อสื่อสารระหว่างกันใช่ป่ะว่าเออฉันเหยียบเศษแก้วนะแบบเอาขาออกเร็วเนี่ยแบบนี้ ก็คือใช้ระบบประสาทแบบนี้นี่เอง โอเค จบในเรื่องของการติดต่อสื่อสารระหว่างเซลล์เนาะ
สู้ๆค่ะ